น้ำทิพย์ เสียมทอง ไร้สามีสวยค้างฟ้าวัย 44 ปี ไร้สามีสวยค้างฟ้าวัย 44 ปี ชีวิตน้ำทิพย์ เสียมทอง หมดสัญญาช่อง 7 ไม่ได้แสดงละครจักรวงศ์แล้ว น้ำทิพย์ เสียมทอง ชื่อเล่นทิพย์ เป็นดารานักแสดงสังกัดดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม พ.ศ. 2521 ที่ตำบลหนองอ้อ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนพระประถมวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม และระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรังสิต เข้าสู่วงการด้วยการชนะเลิศการประกวดมิสทีนไทยแลนด์เมื่อปี 2537 ก่อนหน้านั้นคนที่ชนะการประกวดนั้นคือจารี ซาดายัง แต่จารีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ทางกองประกวดเลยมอบตำแหน่งให้ทิพย์ เสียมทองที่เป็นรองอันดับหนึ่ง ในขณะที่น้ำทิพย์ชนะการประกวดทางดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นได้ชักชวนน้ำทิพย์ให้มาเซ็นสัญญาและโด่งดังจากการเล่นละครแนวจักรวงศ์ผลงานละครเรื่องแรกของน้ำทิพย์คือเกาะเพชรเจ็ดสี หลังจากนั้นก็มีผลงานละครแนวจักรวงศ์มามากมาย เช่นดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง พระลักษมี สังทอง ปลาบูทอง และอีกมากมาย ด้านละครโทรทัศน์มีผลงานละครเรื่องแรกที่รับบทเป็นนางร้ายคือเรื่องด้วยแรงอธิษฐาน แสดงเป็นพาณิชย์และมีผลงานละครทางช่อง 7 อีกมากมาย เช่นทองเนื้อเก้า บิ๊กเสีย ทัดดาวบุษยา อสูรน้อยในตะเกียงแก้ว เป็นต้น ส่วนผลงานปัจจุบันทางช่อง 7 คือเรื่องไฟหวน รับบทเป็นสร้อย ปัจจุบันน้ำทิพย์ได้หมดสัญญากับทางดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นหรือช่อง 7 แล้ว แต่ก็ยังคงรับงานละครอยู่เรื่อยๆ และได้เห็นผ่านหน้าจอทีวีอยู่หลายครั้ง มีรับงานแสดงต่างช่องบ้าง เช่น เซ็นซื้อรักสื่อวิญญาณของค่าย Exact และล่าสุดพ.ศ. 2561 ได้ร่วมแสดงละครอุทัยเทวีรับบทสมุทรมาลา ซึ่งถือเป็นเรื่องแรกที่แสดงให้กับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 โดยล่าสุด เด็ดพี่หนึ่ง มาลิศได้ออกมาเผยภาพที่ทำให้แฟนๆชื่นใจ กับรูปคู่นางเอกคู่ขวัญทิพย์น้ำทิพย์เสียมทอง ซึ่งเคยรับบทเป็นพระมเหสีคู่กันในละคร พร้อมข้อความว่าวันนี้วันดีเจอมเหสีคู่บุญที่พลัดพรากกันมานาน ซึ่งในภาพต้องบอกเลยว่าเด็ดพี่ยังหล่อใสขณะที่พระมเหสีก็ยังสวยสดใสเหมือนเดิม แถมไม่เปลี่ยนไปจากในอดีตสมัยดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเมื่อ 20 กว่าปีก่อนเลยทีเดียว